iambenya สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาวาดภาพ silhouette กันค่ะ แล้วไอ้ภาพ silhouette เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งมันก็คือภาพย้อนแสงค่ะ โดยมีแสงของและคน และเมื่อเราอยู่ตรงข้ามกับแสงของที่ได้จึงเป็นเงาสีดำตัดกับฉากพื้นหลังภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ Silhouette เป็นเทคนิคการถ่ายภาพที่เอามาใช้ในการวาดเพื่อเน้นแสงและบรรยากาศ รู้จักกันคร่าวๆแล้ว งั้นก็ถึงขั้นตอนวาดภาพกันแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการระบายภาพย้อนแสงก็คือการผสมสีให้ครบค่ะ เวลาระบายจะได้ลื่นไหลและ smooth นะคะ แล้วก็ถ้าระบายสีแล้ว สีไม่เต็มแบบในคลิปนะคะ แล้วก็แค่แตะสีกลับมากลบใหม่อีกรอบเอง และถ้าเราไล่สีขึ้นไปแล้ว แต่สียังเป็นชั้นไม่กลืนเข้าหากันนะคะ เราก็เอาพู่กันสะอาด หรือพู่กันเปล่ามาเกลี่ยเกลี่ยเข้าหากัน สีก็จะเป็นเข้าหากันได้ง่ายได้เลย และนอกจากสีโปสเตอร์ระบายทับได้ พองานทางที่ดีเราก็ควรระบายไล่สีให้เต็มทั้งกระดาษไปเลยนะคะ เวลาที่ใส่รายละเอียดเนี่ย มันจะได้ไม่มีช่องว่างเป็นสีให้มานั่งเติมกันทีหลังเนาะ และเมื่อระบายเต็มแล้วพื้นหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าอยากได้ texture ดาวตกก็แค่เอาพู่กันมาตีสีแบบนี้ หรือจะใช้แปรงสีฟันเก่านะคะ มากรีดกรีดมันก็จะได้ฟุ้งฟุ้งฟูฟูหลังจากนั้นเราก็จะใช้พู่กันหัวเล็กๆ มาเก็บรายละเอียดดาวให้มันวิ่งวับวิ่งวับแบบนี้เลยค่ะ หลังจากวาดพื้นหลังเสร็จแล้วเราก็จะมาวาดเงากันค่ะ ใช้สีดำในการวาดตกแต่งนะคะ อาจจะเป็นต้นไม้ เป็นวิว เป็นสัตว์ เป็นธรรมชาติ เป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากให้เป็นนะคะ วาดใส่เข้าไปตกแต่งให้สวยงาม ก็จะได้ภาพสำเร็จแบบนี้เลย เอาวิธีการระบายไปปรับประยุกต์ใช้ให้เป็นภาพที่ตัวเองชอบกันได้เลยนะคะ